อืมพิมพ์ พิมพ์ ไอ้หนุ่มสุภาพอของพี่ ว่าไงครับพิมพ์
การไม่นำโทรศัพท์เล่นในหอพัก
ไม่เล่นโทรศัพท์ใน ห้องนอน โอเคเพราะถ้าเกิดพูดว่าหอพักก็คือทั้งหมดในหอพักที่ไหนเรามีทั้งพื้นที่เรียนด้วยอะไรด้วยในห้องนอนครับ พิมพ์ครับเหตุผลครับ
เพราะว่า มันอาจจะไปรบกวนเพื่อนที่กำลังนอนอยู่ได้ครับ
ครับ นั่นก็คือหนึ่งในเหตุผล แต่ตัวพี่เองพยายามออกแบบนะครับพยายามออกแบบให้การอยู่ร่วมกันคนเยอะๆเนี่ยมันต้องมีสัดส่วนที่เข้าใจได้ว่าพื้นที่ส่วนใดไว้ทำอะไร แต่ถ้าเกิดใครไปดูชีวิตพี่จริงๆแล้วนะ อย่างเหมยเนี่ยเข้าไปในห้องป้าเนี่ยก็จะเห็นว่าชีวิตป้าเนี่ยที่นอนก็ตรงนั้นใช่ไหม ที่นอนตรงนั้นกินข้าวก็ตรงนั้น ทำงานก็ตรงนั้น จริง พี่แค่ลดเวลาในการต้องเดินไปในครัว ต้องไปห้องทำงานและต้องขึ้นที่นอน พี่ก็อยู่ตรงนั้นเลย พี่มีที่นอนที่กินข้าวแล้วก็ที่ทำงานที่เดียวกัน โอเคนั่นเป็นที่ส่วนตัว แต่ที่พี่พูดอยู่เนี่ยคือเป็นส่วนรวมเราจึงต้องแบ่งสรรปันส่วนให้เหมาะสมทุกคนจะต้องรู้ว่าในแต่ละพื้นที่มันมีฟังก์ชันอะไร ห้องนอนมีไว้นอนแปลว่า เราเองอาจจะไม่อยากนอน แต่คนอื่นที่เขารู้ว่าห้องนี้คือห้องนอนเขาจงใจจะเข้าไปนอนด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าห้องนี้จะต้องเงียบสงัด เพราะเขาคงจะต้องการการพักผ่อน เมื่อเขาไปนอนปุ๊บแล้วเราไม่รู้หน้าที่ไม่รู้ฟังก์ชันของมันเรากลับไปเล่นไปคุยเสียงดัง เราไม่เห็นใจคนก่อนหน้าบ้างเหรอที่เขาพยายามที่จะหาที่ที่เขาสามารถหลับได้สบายที่ที่เขาปลอดภัย ดังนั้นมันต้องเห็นอกเห็นใจกันเข้าใจเนาะ นั่นคือเหตุผลง่ายๆเลยครับที่เราจะต้องไม่เล่นอะไรในห้องนอนห้องนอนคือนอนครับถ้าอยากอ่านหนังสือมีห้องอ่านหนังสือโอเคถ้าอยากจะคุยก็มีพื้นที่คุย เข้าใจนะ ก็แค่นั้นเองแหละนะครับ โอเค ดีมาก